สองตัวช่วยลดน้ำหนักสำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย และไม่มีเวลา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย กินข้าวขาว ข้าวเหนียวขนมจีนบ่อยๆ นอนดึก เครียดตลอดเวลา บอกเลยว่าสิ่งพวกนี้ทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันง่ายมากขึ้นค่ะ การกินแป้งขัดสีเท่ากับน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเร็ว พวกเราเนี่ยคนที่ไม่ค่อยขยับตัวนอนไม่พอและเครียด ร่างกายก็จะสะสมไขมัน โดยเฉพาะที่พุง พี่ปลาพบสองตัวช่วยดีๆสำหรับคนยุคนี้ที่ไม่มีเวลามากคือชุด feelgreat ประกอบด้วย หนึ่ง เยอมามาเต้ เป็นเครื่องดื่มที่สกัดจากใบเยอมามาเต้ที่มีสารช่วยให้เรารู้สึกอารมณ์ดีและอิ่มท้องนานขึ้น ดื่มหลังตื่นนอนเช้าง่ายๆ เพื่อควบคุมความอยากอาหาร สอง ไฟเบอร์ชนิดพิเศษ กินก่อนอาหารช่วยชะลอการดูดซึมแป้งและน้ำตาล ลดการพีคของอินซูลิน ทำให้ไม่หิวบ่อยและช่วยควบคุมน้ำหนักได้ในระยะยาว สนใจกดตรงไบโอรูปมือชี้ลง แล้วพี่ปลาจะส่งรายละเอียดให้นะคะ